ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นะครับคิงปากกางมุ้งนะครับ คลิปนี้เราพาดูอิตาชินะครับ ZX 130นะครับ 5G วันนี้เอาขี่หลังเสือนะครับขี่หลังเสือตักใส่หกล้อนะครับเนี่ยหกล้อ ก็อยู่กับทีมงานซับจันใจนะครับวันนี้ เจ้าอิตาชินะครับ ไอ้ก้านยาว6 ล้อวิ่งกันอยู่4 คันนะครับแล้วก็10 ล้อ1นะครับ แม่ก็อิตาชิ ZX 130นะครับใช้เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ 4 6BG 1 T นะครับ4สูบ เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ4สูบ ปั๊มก็อิตาชินะครับ ช่วงล่างก็ล้อเลอร์7 ลูกนะครับ แคเรีย1 ลูก ปุงกีก็ 0.5 นะครับ 0.5 ลูกบาศก์เมตรนะครับปุงกีเล็กนะครับ อิตาชินะครับ ทำไมรู้ก็ชอบทำปุงกีเล็กนะครับ ก็ตัวนี้ก็บูมามยาวพิเศษนะครับ ใบแตกก็70 เซนนะครับ ใบแตกกว้าง70 เซน โอ้เด็กกลับนะครับได้กล่าวว่าเด็กกลับนะครับคันนี้ คนกลับตัวจริงก็ไปฉีดวัคซีนนะครับ ก็ อิตาชินะก็นิยมใช้กันเยอะนะครับช่วงนี้ ดูนะครับเจาะ สบายๆเลยนะครับดินแข็งนะครับ ดินสวยนะครับ นี่ก็เอาไปตุ่มตี้ถือว่าสุดยอดนะครับดินสวยแบบนี้ ไม่ประหยัดน้ำมันนะครับอีซูซุ 6 BC 1T นะครับ90 แรงม้านะครับผมรุ่นนี้ เครื่องยนต์กำลัง90 แรงม้า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กับรถขนาด13 ตันนะครับ แหมขี่หลังเสือแบบนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ว่านั่งเต้นนะครับ คนตักก็สบายเลยนะครับ ตักได้เร็วนะครับได้เที่ยวเยอะ ดินสวยนะครับ เจอดินปลวกนะครับดินปลวก สีขาวนะครับ แม่หน้าดินแบบนี้ถ้าได้ไปปลูกผักนะครับสุดยอดเลยนะครับ FRR นะครับ210 Isuzu มีแต่รถใหม่ๆนะครับ6 ล้อ แหมดินปลวกนะครับสีขาวจบเลยนะครับ สวยครับสวยดินสวยนะครับ แหม เสียดายครับหน้าดินแบบนี้ต้องเอาไปปลูกผักนะครับ เดี๋ยวก็ล็อกร้านเลย
เราคนนี้
เฮ้ยนะไอ้บิ๊กว่ามันบอกว่านั้น
ห้องแล้ว
เดี๋ยวว่าก้าไปเล่เดี๋ยว ครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ